รอนะรอนะฟังกูฟังกูฟังกูรอรอให้มันรอให้รอให้มันบีบมาหาเราอะเพื่อนเข้าปะเราจะได้มีพื้นที่กักศพบ้านมันนะ
อย่าลืมหลอดข้าว
ดูดูข้าวดูน้ำด้วยนะ
ดูข้าวดูน้ำด้วยนะพวกเราอะ
มามาเตรียมนะเตรียมนะเดี๋ยวกูเปิดให้มา
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันรอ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 อย่าดันไปอย่าดันไปรอรอรอ
เล่นรับนะทุกคนเล่นรับนะเล่นรับนะ
รอรับรับรับยืนรอรับยืนรอรับยืนรอรับ
นะรับนะ
ดีอย่าเมื่อเหรอ
หมื่นนะไม่มีใครหมื่นนะไม่มีใครหมื่นนะอย่านิ่งนะอย่านิ่งนะ
มาตามพีเตอร์ตามพีเตอร์เราเข้าไปชนน้อย
ชนเลยชนเลย
ตายตายมันตายเยอะจังตายเยอะจัง
มันตายเยอะมาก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 
ตายตายตาย
เพื่อนก่อนพี่เวทฟังกูเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนมาก
ชนะแล้วไอ้ควายกากกากกากวู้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 
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยฟอสฟอสฟอสเอ้ยใครว่าไอ้ไอ้เวอร์เวอร์เวอร์
ไปไปเอาเพื่อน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 
เฮ้ยดึงศพบ้านเราดึงศพบ้านเราดึงศพบ้านเราเฮ้ยดึงศพบ้านมาดิดึงศพบ้านมันดึงศพบ้านมันดึงศพบ้านมันเพื่อนดึงศพบ้านมันตายเยอะ
กลับมาจะมาดิกลับมาจะมาดิกลับมาจะมาฟังหน่อยกูเหยียบตรงกลางไอ้ตองเหยียบตรงกลางไม่เล่นตรงกลางมาช่วยเพื่อนเหยียบตรงกลางไม่ต้องไปไหนเหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลางไหวแล้วไหวแล้วเหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลางดึงศพมารวมกันดึงศพมารวมกันไอ้สัตว์ดึงศพมารวมกันฟังกู ไอ้สัตว์ตายไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงร้องเหี้ยอะไรมึงร้องควายอะไรไอ้สัตว์มึงร้องเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยตัวร้องไอ้ควายเหี้ย ควายเหี้ยมึงร้องเหี้ยอะไรมึงร้องอีควายอะไรมึงร้องควายอะไรมึงร้องควายอะไรมึงร้องควายอะไรไอ้สัตว์นะมึงร้องเหี้ยอะไรไอ้สัตว์นะสมเพศไอ้เหี้ยมึงขี้ร้องอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมรับมึงเหมือนกันไอ้เหี้ยควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยปลอบใจกันเองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปลอบใจกันเองไอ้เหี้ยแพ้พวกกูไม่ยอมรับไอ้เหี้ยปลอบใจกันเองจัดเลยควาย
มึงฟังดิไอ้เงียบดิ เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบ เงียบเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
มึงมึงมึงฟังนะไม่ต้องถามหรอกใครยอมรับเปล่าไอ้สัตว์เขาเห็นกันอยู่ไอ้ควายอย่าเลิกร้องไอ้เหี้ยเลิกร้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ควายมีแค่พวกมึงไงโง่ไอ้เหี้ยมีแค่พวกมึงไงควายโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่
ถามใครไม่ยอมรับมีแค่มึงไงโง่
ไม่ไม่
พักหน่อยพักหน่อย
ไม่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 มึงฟังนะเว้ยมึงมึงฟังนะเว้ยมึงฟังนะเว้ยไม่ไม่มึงฟังนะมึงฟังนะเอ้ยไอ้จัดไอ้จัด ไอ้พอแล้วพอแล้วมึงฟังนะเว้ยแล้วกูเห็นไอ้ตัวไหนชอบด่าเรื่องหน้าตามึงหล่อมากมึงไม่เปิดหน้าไอ้พ่อณเดชน์ไอ้เหี้ยอย่างฮาไอ้เหี้ยอย่างฮา ไอ้เหี้ยควายหล่อไปไอ้เหี้ยมึงหล่อไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ดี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 อ่าดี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 อ่าเงียบเงียบเงียบ อ่า
พี่เอากูไปฟังด้วยดิ
หาไปไอ้เหี้ยหาไปไอ้เหี้ย สัตว์อย่าเล่นกับของแข็งไอ้เหี้ยเดี๋ยวตบหน้าด้วย
โอ้โห โอ้โหไปทำไมกันเองแล้ว
เหี้ยแม่งด่ากู
หน้าตานี่คืออะไรอะไรอะไรเปิดหน้าเปิดหน้าคืออะไรวะอะไร
มันด่ามันด่ากูหน้าตากูอัปลักษณ์ไอ้เหี้ยบอกกูไม่เปิดได้ตา
โอ้ยเย้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ต้องไปต่อต่อที่
ตรงไหนน้อง
ที่เมืองเราพี่ที่เมืองเรา
ไหนอาเธอร์
นี่เขามีเขามีเขามี
ต้องต้องไม่เกินเท่าไหร่เจ็ดหนึ่ง
อาเธอร์มาซ้ายดิอาเธอร์มาซ้ายอาเธอร์
ฮะมีเวโกด้วยเหรอเนี่ย
เอาไว้โดนตีตีสามหัวไม่แตกเว้ย
เหี้ยมันด่ากูสัตว์ด่ากูไม่เปิดกล้องไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไร
ครับพี่เอาผมพี่
โอ้ยกูยังแสบหูเลยเนี่ย
มีคนโกบ้างปิดเสียง รอบนี้ต้องแตกไหมครับ
ออกออกไปเลยออกไปเลยไป
เข้าเข้าหัวสามสามสามหัวนี่ต้องแตกไหม
แล้วจบแล้ว
เลือดเลือดออกเลือดออกสามรอบ
ไปกลับไปกลับ
เว้ยแก้มือเว้ยแก้มือได้เว้ยเฮีย
แพ้มีบ้านเรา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 
มีบ้านเราไอ้สัตว์ไม่ต้องกลัว
มีบ้านเรามีบ้านเรา
ไหนว่าใครหลุดวะใครหลุดวะใครหลุดวะหลุดวะใครหลุดวะไปก่อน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 
ใครบักใครบักลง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 
ที่สมมติถ้าเราไปตีที่
ติดออฟติดมือหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามันมันมันดึงศพง่ายอ่ะนี่แบบยืนเหยียบศพบางทีก็ดึงไม่ติดอ่ะ
ขอขอแค่ดึงเร็วๆอ่ะดึงเร็วๆอย่างเดียวเลยตอนนี้
อันนี้ดึงไม่ติดเลย
ที่นี่มันต้องมาชิดตัวเอ้ยมันถึงจะอุ้มได้อ่ะ
พี่คือพี่จะสังเกตเห็นบางคนที่มันชอบเดินวนศพยืนตรงศพอ่ะ
ใจในห้องมันดูแค่ในเกมมาแล้ว
ชิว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 สภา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 เอาง่ายๆกูกลัวแพ้ชนะแพ้หรือชนะโคตรชิวกูบอกให้ชิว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 ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
รู้เรื่องรู้เรื่องครับพี่มารู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยพวกนี้ใครวะแสบหูชิบหายสัตว์
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
อยากให้อยากจะไปหาดูช่องมันมั่งกูอยากรู้มันใครไง
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
บ้านเราต่อแล้ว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 บ้านเราต่อ
มาแล้วพี่เลยมา
ไม่ได้จะทำไมเขากูแบบว่าชื่นชมไงเขาเสียงดีกูชอบ
พี่จะเอาร้องเพลงที่บ้านเหรอพี่
ใช่จะมาร้องเพลงที่อะไรกูชอบไงจะไปดูมันสะใจดี
เฮ้ยต่อบ้านเราเดี๋ยวเอาไปต่อไปต่อทามเท้าเดี๋ยวต่อต่อทามเท้าเลยป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะพร้อมหมดแล้ว
เอาเด็เอาเอาเด็เอาเด็
ได้ได้ได้ไปไปมามา
เอาเด็
ขอยาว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 
อยู่ยันอยู่ยันได้หกโมงเช้าไอ้สัตว์เอาดิอุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มก็ได้นะไอ้เหี้ยปืนบนรถอะได้ได้หมดนะทุกรูปแบบอ่ะได้หมดจบจบ
เนี่ยตอนแรกกูก็เหนื่อยๆแต่ตอนนี้กูได้ยันเช้าเหมือนกันไอ้สัตว์
จบจบนี่อุ้มต่อได้ป่ะไอ้แจ็คไอ้สัตว์
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
แล้วกูขนลุกเลยเฮีย
มามาเดี๋ยวคุยสภา
เลยนะ
รู้มือรู้มือเองรู้มือเรารู้มือรู้มือเองรู้มือรู้มือไม่ทัน คือคือคือเวลาโดนกู
ใครเล่นเล่นก่อนเลยนะใครเล่นเล่นก่อนเลย
เว้ยว่ามันไม่กี่คำมันเอามึงสุดเลยไอ้แจ็ค
โอ้ผมแค่บอกว่าคนทำวงการเขาใครเขายอมรับพวกมึงบ้างกูถามผมถามแค่นั้น
ที่ผีโดเนตมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทสิบเอ็ด
จริงๆอะใครยอมรับพวกมึงบ้างไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้จัก
สตางค์ เก่งแล้วครับ เอาใหม่สู้สู้สู้
ครับ ขอบคุณครับ
ธรรมดาลุงผมอยู่ดีมันก็มันก็กระจอกผมบอกให้กระจอกพวกเหี้ยเนี่ยก็คือต่อให้เต็มบกก็แพ้พวกกูตลอดเวลาไอ้เหี้ยกระจอก
พี่
แก้มือได้ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวว่าต่อพี่เดี๋ยวไป
โดเนตมา ยี่สิบ บาท เปิดเมนได้ยังครับ
เม้นเหรอครับหูยในดำใช่ไหมครับแป๊บนึงครับ
ลั่นจัดพัด
ไปทุกคนไปต่อ
ไม่ใช่เลยนะ หาวิธีเปิดไม่เจอ
ผมไม่ค่อยนี่เลยลุงผมพูดตรงๆเดี๋ยวขอไปแก้
ได้ได้ได้
อันนี้พี่อาเธอร์ป่ะครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ถามพร้อมหมดแล้วถามพร้อมหมดแล้วทุกอย่างอะตอนนี้เดี๋ยวไปแก้ที่อื่นก็ได้
อันนี้
ไหนวะวันนี้
ส่อันนี้อันนี้อันนี้พี่เวทชัวร์อันนี้
ได้เดี๋ยวลองดูดู
นะเอ่อฮะอ่าอันนี้พี่ออน
อ้าวลุง
นี่ อันนี้พี่เวทเปล่า
ไลน์ผมก็ตีตลอดอ่ะ
ใช่ นี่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 พี่เวทพี่เวท
อะไรครับว่า
มามามาทางนี้พี่นี่นี่
เยอะนะตีอะ
ทุบอย่างเดียวอะเดี๋ยวไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เป่าไหมพี่มาฟังเนี่ย
กันนะคอมิก
ฟังอะไรวะ
ฟังเขาพูดลุงพูดดิเมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พี่
เดี๋ยวลองให้พี่เกอร์กับพี่นาย
ว่าไง
พี่เจพี่เจพี่เจครับพี่เจไหม
ก็ก็เจ็ดสองใช่ป่ะถ้าเราจะชนะก็คือถ้าไปทำอ่ะเราก็ต้องไม่เกินเจ็ดหนึ่งอ่ะ
ไม่เราต้องไม่เกินสองใช่
แล้วเสียงไม่เกินสองเหรอ
ใช่ ก็ต้องไม่เกินเจ็ดสองถ้าเจ็ดสองก็เสมออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าข้างในมีประชุมแก๊งด้วย
เราก็ต้องถ้าจะชนะก็ต้อง
โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับระหว่าง
ไปยืนข้างในไปไปยืนไปยืนตรงนู้นไปมามา
Twenty One และทางฝั่งของ XD แก๊งก็จะเป็นทางฝั่งของ XD แก๊งนะครับ ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองอืม เป็นไงบ้างครับ การเล่นวันนี้ลองพูดคุยกันดูหน่อยครับ
ก็ผมก่อนแล้วกันนะครับพี่อ่าสนุกมากครับพี่ชายแล้วก็ขอบคุณมากครับเหมือนเดิมครับ เช่นเคยเลยที่อุตส่าห์มาเยือนถึงที่ แล้วก็
โอ้อย่าถามงี้ดิ
ผิดพลาดไปหรือว่าผิดพลาดประการใดมีติดขัดอะไรตรงไหน หลุดอะไรไปยังไงผมขอโทษขอโทษจากใจเลยครับขอโทษแทนตัวผมเองแล้วก็น้องๆ
ไอ้นี่คืออะไรวะสงสัยคำหนึ่งคืออะไรนะอะไรด่าหน้าทุเรศแล้วให้เปิดหน้าคืออะไรวะทำไมต้องเปิดหน้าวะไม่เข้าใจไอ้ยลานวงการหรือลานวงตัวเองเนี่ยกูงง
อะไร
ไม่พี่แจ๊คครับผมผมไม่ได้ด่าพี่นะครับ คือมันมีน้องในแก๊งพี่มาด่าด่าผมว่าหน้าเฮี้ยผมผมก็เลยแบบฟันหล่อเลยผมผมมองว่า ผมก็เหมือนโดนเหมือนกันนะครับพี่ แต่ว่าผมไม่ได้ด่าพี่จริงครับ ผมก็ด่าด่าคืนครับพี่ ผมก็ด่าคนที่ด่าผมครับ ผมไม่ได้แบบอันนี้เลยครับพี่แจ๊ค
โอเคครับ
มีตรงไหนไหมพี่
ขอขอโทษด้วยครับพี่แจ๊คขอโทษด้วยครับ
มีมีน้องเขาน่าล่าสุดเนี่ยไฟล์สุดท้ายนี่แหละน้อง
ครับผม
มีน้องคนนึงตีหัวไปสามรอบไม่แตกก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดู
ได้ครับพี่ชายได้เลย
โอเคครับก็
เอ้ยเดี๋ยวไปต่อเลยปะ
ผ้าติดส่งลูกโดเนตมา ห้าสิบ บาท เก่งมากเฮียไอดอนเสมอครับเฮีย
ผมครับ
จะได้ไปเตรียมคนให้ด้วย
ใช่ใช่เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ก็คือวันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เจ้าเจ้าเลยใช่ไหมครับ
ไม่เรียกยังไม่มี
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทันทันกันใช่ไหม
เจไนท์ศูนย์ศูนย์เจ็ดโดเนตมา ยี่สิบ
โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนไปเจอที่
บาท
ที เอส
สู้สู้ครับพี่ชาย มันดูออก ห้าร้อยห้าสิบ
ไปลงห้องติดต่อที่ลงห้องติดต่อที่ในในดีซีนะครับ
ที่นู่น
ไปลงห้องที่ต่อไปลงห้องที่ต่อครับ
เอาได้เจอกันครับได้เจอกันครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอกล่าวจบด้วยนะครับ ก็ในนามสามสองบิตต้องขอบคุณทางฝั่งของไทม์ทาวแล้วก็ฝั่งทางฝั่งของทเวนตี้วันอีกรอบนะครับ ที่อ่าทำให้บรรยากาศของสามสองบิตมีสีสันมากขึ้น ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ได้ครับได้ได้ชิวๆสนุกมากครับที่นี่สนุกมาก
โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันวันนี้เลยใช่ไหมครับ
เอ้ยแต่ผมแค่ติดใจแค่อุ้มนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวแค่อุ้มมันอุ้มยากนิดหน่อย
มันดี เลยพี่มันอุ้มอุ้มไม่ค่อยติด
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เป็นเหมือนกันครับพี่โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพัฒนาแก้ไขให้อีกทีครับ ขอโทษด้วยครับตรงนี้
ผมครับผมได้ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยว
ขอบคุณแจ็คกี้
ได้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวไปเจอที่นู่นได้ครับเดี๋ยวไปเจอที่นู่น
ขอบคุณครับพี่
ครับไปเจอที่นู่นครับขอบคุณครับ
เจอพี่เจอพี่
ขอขอของนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเจอ
ด้วยไปแจ้งได้นะครับ
เจอเจอที่ไทม์นะเจอที่ไทม์นะ
เจอที่ถามนะทุกคน
เจอที่ถามนะเจอที่ถามนะเจอที่ถามนะเจอที่ถาม
เจอที่ถามต่อ
เธอพี่อาเธอร์
แก้แก้ทุกคน
ว่าว่าว่า
ทำจบวันพรุ่งนี้อุ้มต่อได้ไหม
ลุงลุงอย่าอุ้มลุงต่อเลยลุงอย่า
ต่อเลยได้ไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูที่บ้านเดี๋ยวเจอกูที่บ้าน
ขอเล่นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเลยได้ไหมเฮียอยากกูอยากขับรถขึ้นเขาแล้วตอนเนี้ยเขาโคเคนอ่ะไอ้เฮียนั่งสองไอ้แจ็คเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย
ไปไปที่ถามใช่ครับใช่ใช่
พี่นายไอพี่เข้ามายังอ่ะ
โอ้ไว้ก่อน ลุงเล่นเลยนะลุง
เจอที่นู่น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 
เอาเอางี้นะพี่
เดี๋ยวลุงแม็กเล่นก่อนเลย
แม่มึง save ไว้หมดเลยแล้วเดี๋ยวส่งไปทีเดียวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
พี่ได้